เดือนหน้าก็จะถึงเทศกาลวันแม่แล้ว เรามาเตรียมฝึกชงเครื่องดื่มเมนูพิเศษ ไว้ขายช่วงเทศกาลกัน ทำเครื่องดื่มสีฟ้าที่ยังคงเอาใจสายชา ชักชาสูงๆ ได้กลิ่นชาไทยหอมหอม แล้วก็เพิ่มความหอมมันเข้มข้นให้เครื่องดื่มด้วย ทีพอทเอ็กซ์ตร้ากล่องลิตรจับง่ายใช้สะดวก เก็บง่าย คุ้มค่าคุ้มราคา ประหยัดกว่าแบบกระป๋อง ไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่ม เสริมรสชากาแฟ ให้หอมอร่อยเข้มข้น ทีพอทเอ็กซ์ตร้ากล่องลิตร ผสมไซรัป หรือวัตถุดิบอะไรก็เข้ากันดีดี ช่วยให้เครื่องดื่มมีสีสวย ดึงดูดสายตา น่า eat มาก ช่วยดันสีเครื่องดื่มให้สวยแบบตะโกน ทีพอทเอ็กซ์ตร้ากล่องลิตรที่เหลือในกล่อง ยังเก็บไว้ชงเมนูต่อไปได้อีก ขายดีมีกำไรเก็บได้นาน ถ้าเปิดกล่องใช้งานแล้วต้องแช่เย็นไว้นะ เมนูเก๋ๆเอาไว้กระตุ้นยอดขายปังๆ ต้อนรับเทศกาลวันแม่ กดบันทึกกดแชร์ กดแคปหน้าจอสูตรไว้ฝึกชงตามกันได้เลย